อ่ะโอเค
เริ่มเลยไหม
เริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ น้องน้ำหนึ่งสวัสดีเพื่อนๆก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะคะน้องน้ำหนึ่งอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กำลังนะคะจะทายานะคะลดริ้วรอยดำๆนะคะที่มีมานะคะ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ ทั้งรอยยุงกัดนะคะ ทั้งรอยแมลงสัตว์กัดต่อยนะ รวมไปถึงอาจจะเป็นรอยอะไรนะคะ เป็นรอยอะไรนะ รอยแผลนะคะ ที่ทิ้งร่องรอยสีดำๆเอาไว้นะคะ ทั้งบริเวณขาของน้องทั้งสองข้าง แล้วก็บริเวณแขนนะคะ นี่คือแขนซ้ายนะคะ น้องก็ทาทุกวันเลยใช่ไหมคะ ทาทุกวันไหมคะ ทุกวันไหมพูดสิลูก
ทุกวัน
ทุกวันนะคะ น้องทาทุกวันแล้วน้องก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนฟรุตตี้ผลไม้นะคะ น้องก็หอมไหมคะอ่ะลองดมหอมไหมคะ
หอม
หอมนะคะ เป็นกลิ่นที่น้องเองก็บอกว่าหอมแสดงว่าน้องน่าจะชื่นชอบนะคะ ทีนี้มาที่แขนด้านขวาของน้องนะคะ ก็มีรอยอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คุณแม่กับคุณยายนะคะ ส่วนใหญ่เป็นคุณยายมากกว่านะคะ ก็จะทาให้น้องทุกวันเลยนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยตอนโตน้องจะได้ไม่ต้องแบบว่ามีริ้วมีรอยนะคะ ตอนนี้ก็พักให้ยาเนี่ยซึมเข้าผิวหนังสักครู่หนึ่งนะคะ อันดับต่อจากนี้ไปนะคะ จะขออนุญาตในส่วนของการทาแป้งนะคะ แป้งที่น้องใช้ค่ะ แป้ง Baby My Ultra My Sweet Almond นะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นแป้งออร์แกนิกสีเขียวนะคะ แต่ว่าน่าจะหมดไปแล้วนะ ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ไม่ไม่ให้เห็นจ้วยนะคะ แต่ขอทาแป้งด้านในพี่หมีนะคะ จะได้จะได้ไม่ต้องเห็นนะคะ
ดัน
เพราะว่าถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวเขาลงไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตทาทาให้น้องก่อนนะคะ เราก็จะได้ใส่แพมเพิร์สให้น้องจะได้ถ่ายทำกันได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ค่ะขออนุญาตในส่วนของการใส่แพมเพิร์สนะคะ ยกขาซ้ายค่ะ ขาขวาค่ะ พร้อมกัน
ตังตัง
โอเค
ตังกันอ่ะ
อย่าอย่าแอบมองจ้วยนะ โอเค อย่าแอบมองจ้วยน้องนะคะ แล้วยกก้อนหนึ่งสองยุ่มเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ไม่มีอะไรต้องปิดบังกันอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปน้องนับหนึ่งจะมาโชว์ทาแป้งนะคะ โชว์ทาแป้งนะ อันดับแรกเลยน้องนับหนึ่งขอทาที่บริเวณคอค่ะ ขอทาทาคอก่อนเลยค่ะ ขอทาคอก่อนนะคะ น้องนับหนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยดื้อนะคะ
จีจีจี
อาบน้ำนะคะ ตามเวลานะคะน้ำเย็นนะคะ
อ่ะ
น้องก็อาบได้น่าสงสารมากเลยบางทีก็อยากจะต้มน้ำให้อาบแต่น้องก็
是的的的的的的。
อาบน้ำ <laughs> ตอนนี้น้องเล่นกับคุณพ่อนะคะ สวัสดีจ้ะลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายทางโน้นทางโน้นทางโน้นทางกล้อง
อืม
สวัสดีค่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะน้องนับหนึ่งค่อนข้างผมยาวใช่ไหมเพราะว่าออกไปตัดผมไม่ได้นะคะแต่ว่าน้องเองก็ พยายามจัดทรงนะคะ
ซีดี
โอเค
ซีดี
น้องน้องขออนุญาตโชว์ใส่กางเกงสีแดงค่ะ น้องขออนุญาตโชว์ใส่กางเกงสีแดงค่ะ
อีดี
เพื่อนๆคะน้องขออนุญาตโชว์ใส่กางเกงสีแดงมาเลยจ้า
อีดี
มาเลยจ้าน้องขออนุญาตโชว์ใส่กางเกงสีแดงนะคะเสื้อที่น้องใส่วันนี้สีอะไรเอ่ย สีกรมท่านะคะสีน้ำเงินเข้มเลย นะคะเดี๋ยว
ในมุนนี่
โอเคเดี๋ยวน้องจะทาโชว์ทาแป้งที่หน้าด้วยนะ โอเคค่ะรบกวนให้น้อง
ตั้งตาดา
รบกวนน้องช่วยยืนหน่อยค่ะรบกวนน้องช่วยยืนหน่อยนะคะ รบกวนน้องช่วยยืนนิดนึงค่ะ
เจ้า เสียวอ่ะ
ได้หันหันหน้าไปหาเพื่อนๆหน่อยค่ะ
เซเซ
อายืนขึ้นค่ะ
เซ เซเซ
หันหน้ามาค่ะหันหน้ามาหาแม่ค่ะ
เทเทเทน เทเท
อ่า น้ำหนึ่งหันหน้ามาโชว์เพื่อนๆหน่อยนะคะน้องน้ำหนึ่ง
อี
น้องน้ำหนึ่งมาโชว์ทาแป้งที่ใบหน้าค่ะลูก
อี
ลูกขา ลูกขานับหนึ่งค่ะ
อีมัมมัม
นับหนึ่งค่ะเร็วๆค่ะลูก ถ้าหนูดุกดิกนะคะ เราพยายามไม่ให้เข้าตาน้องนะถ้าน้องดุกดิกก็จะเข้าตานะคะ ใส่เสื้อค่ะ ใส่เสื้อค่ะ
พิสดาร ดันดันดัน
ลุกขึ้นค่ะ
ดันดันดัน
ลุกขึ้นค่ะ จัดทรงให้สวยงามยืนดีๆค่ะ
เซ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 
อ่ะระหว่างนี้โชว์เต้นอ่ะโชว์เต้นโชว์เต้นอ่ะตึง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 
เทเท เท
แล้วหนึ่งโชว์เต้นไปโชว์เต้นก่อนโชว์เต้นไป โชว์เต้น